สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับดูดวงกับดาด้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ ใน EP ที่ 6 แล้ว คราวนี้ Pick a Card เรามาในเรื่องของทำอย่างไรฉันจึงสามารถดึงดูดพลังแห่งโชคลาภเข้ามาได้เนาะทำยังไงดีมันเรื่องสำคัญมากเลยนะทำยังไงเราจะมีโชคมีลาภมีโชคลาภแบบสบายๆแบบไม่ต้องเหนื่อย ไม่ต้องออกแรง ไม่ต้องลงแรงเยอะอะไรอย่างเงี้ยดาคิดว่าทุกคนคงอยากรู้กันแล้วใช่ไหม ทำใจให้สบายแล้วเลือก เลขที่ชอบนะคะ 1-4 เลือกหรือยังเอ่ยที่เราเห็นนะที่ดาส่งให้แล้วก็ไปดูกันเลยเฉลยใบที่1ค่ะ โอเคค่ะมาพบกับไพ่ใบเฉลยใบที่1นะคะทำยังไงเราถึงสามารถดึงดูดพลังแห่งความโชคลาภเข้ามาหาเราได้ใบนี้ค่ะการไหว้การกราบนะคะนั่นหมายความว่าทุกคนรู้อยู่แล้วการไหว้การกราบหมายถึงการร้องขอการสวัสดีในที่นี้เราอาจจะหมายถึงการร้องขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือการไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อขอความช่วยเหลืออาทิการกราบสิ่งที่เราเคารพนับถือ 2 การบนก็ได้นะคะแล้วก็ไพ่ใบนี้มันยังบ่งบอกถึงว่าความสำเร็จที่มันต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งเนาะหลังจากการร้องขอเข้าไปหรือการที่เรา ขอความช่วยเหลือจากคนอื่น 1 ก็คือมีเกณฑ์ที่ว่า 1 ขอความช่วยเหลือจากคนอื่นนะคะด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไปขอความช่วยเหลือเขาดีๆไม่ใช่แบบเข้าไปกระโชกโคกข้างนะเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยเมื่อไหร่จะให้ฉันมันไม่ใช่เราจะต้องขอด้วยความเคารพแล้วก็นอบน้อมจริงๆว่าขอความช่วยเหลือเธอค่ะเธอครับนะคะ ตอนนี้มันเดือดร้อนจริงๆนะคะเราถึงจะดึงดูดพลังแห่งความโชคลาภถึงความช่วยเหลือเข้ามาได้นะคะ 2 การรอคอยเวลาเพราะไพ่สีไพ่มันยังมืดอยู่เนาะกำลังรอเวลาว่าเมื่อไหร่มันจะสว่างแต่ไม่นานแล้วค่ะเพราะสีไพ่มันไม่ได้มืดสนิทนะอาจจะเห็นว่าอีกสักพักนึงเวลาก็จะเช้าแล้วเวลาแห่งความโชคดีเวลาแห่งความโชคลาภก็จะมาถึงนะคะ คราวนี้วิธีการแก้เคล็ดทำยังไงดีวิธีทางลัดคนไทยเราชอบนะวิธีทางลัดคนที่ได้ไพ่ใบนี้ได้แนะนำให้สวดพระคาถาเงินล้านนะคะของหลวงพ่อฤาษีลิงดำเดี๋ยวใส่ข้อมูลไว้ในที่ดีเทลเนอะอันนี้เอานำไปสวดกันได้นะคะสวดพระคาถาเงินล้านแล้วก็ฮวงจุ้ยในบ้านกราบไหว้พ่อแม่นะคะกราบเท้าพ่อแม่สิ่งที่เป็นสิ่งที่เราเคยทำผิดต่อท่านก็ขออภัยให้ท่านให้ท่านอวยพรให้เราได้โชคได้ลาภ 2 ก็คือในห้องพระเข้าไปเก็บกวาดทำความสะอาดห้องพระซะเนะการร้องขอแบบนี้จะต้องใช้เวลาสักพักนะคะหรือการบนแต่อย่าลืมนะถ้าเราได้สิ่งที่เราต้องประสงค์หรือได้สิ่งที่เราประสบความสำเร็จแล้วอย่าลืมไปแก้บนกันด้วยจดไว้อย่าบนเยอะนะคะเดี๋ยวจำไม่ได้ค่ะขอให้โชคดีนะคะคนได้ไพ่ใบที่1ค่ะ มาต่อกันเลยค่ะไพ่ใบที่2คุณได้ไพ่ใบนี้ค่ะ ไพ่ใบนี้มันบ่งบอกว่าการเดินทางไกลการเดินทางใกล้น้ำจะมีโชคให้คุณโดยเฉพาะถ้าเป็นคนล่ะคนที่จะให้โชคก็คือเป็นคนที่เป็นผู้หญิงผิวขาวนะคะผมตรงอะไรเงี้ยจะเป็นคนลักษณะแบบเนี้ยจะให้โชคกับทางคุณเนอะเพราะฉะนั้นคนที่รู้สึกว่าช่วงเนี้ยดวงมันตกทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จเลยได้แนะนำว่าให้เดินทางไปใกล้น้ำใกล้น้ำยังไงดีไปทางทิศตะวัน ออกก็ได้นะ <coughs> โทษค่ะในเรื่องของไปทางชลบุรีทางพัทยาอย่างเงี้ยไปอยู่สัก2คืนไปลงเล่นน้ำธรรมชาติหรือว่าไปไหว้พระที่อยู่ติดริมน้ำก็ได้นะคะเพื่อให้ได้โชคได้ลาภระหว่างลงไปในน้ำหรือว่าไปไหว้พระอย่างเงี้ยก็นึกถึงแต่สิ่งดีๆขอให้พระแม่คงคาช่วยเหลือนำสิ่งที่ไม่ดีออกไปหรือคนที่ ไปไหว้พระก็ขอท่านว่าขอให้เรามีสติปัญญาในการแก้ไขปัญหาและนำโชคลาภมาให้เนอะแล้วก็ถ้าเป็นในเรื่องของฮวงจุ้ยก็เรื่องในหน้าบ้านนะคะปรับฮวงจุ้ยก็อะไรที่มันรกเลอะเทอะทิ้งแตกเสียหายเงี้ยคุณก็โยนทิ้งไปเลยไม่ต้องใช้แล้วเนอะอย่างที่บอกว่าคนที่ให้โชคก็ติดต่อกับผู้หญิงผิวขาว โท <coughs> ษค่ะ ผิวขาวผมตรงอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอ นะการติดต่อเจรจากับต่างประเทศด้วยเช่นกันอันนี้ถ้างานจะไปติดต่อทางไหนดีที่ได้โชคลาภก็งานที่ติดต่อทางด้านต่างการต่างประเทศนะคะจะให้โชคลาภกับเราเนาะถ้าในเรื่องของการไหว้พระสวดมนต์ให้แนะนำบทไหว้พระสวดมนต์ก็คือ หัวใจพระศิวลีนะคะ พี่จะลง detail ไว้ให้ใน detail ใน description เหมือนกันเนอะจะได้เอาไปสวดกันได้เพื่อ จะได้มีโชคลาภนะคะเพราะพระศิวลีแม้แต่พระพุทธเจ้ายังยกว่างว่าเป็นพระที่มีโชคลาภสักการะจริงๆนะหมั่นสวดมนต์ทุกวันค่ะขอบคุณค่ะ ต่อไปดูใบที่3กันนะ ต่อกันใบที่3เลยค่ะคุณได้ไพ่ใบนี้ค่ะ โอ้ไพ่สวยเลยมีเส้นวีนัสมีสามเหลี่ยมที่เนินพุธแล้วก็มีจุดแดงที่เนินศุกร์นะคะแปลว่าอะไรในภาษาของ ลายมือก็จะแปลว่าคุณนะคะจะเป็นคนมีเสน่ห์ไปไหนใครก็หลงรักใครก็ชอบเอ็นดูนะคะแต่ต้องประกอบด้วยกับคุณต้องแต่งตัวดีด้วยนะเพื่อที่จะเสริมเสน่ห์ให้คุณนะคะ <coughs> ขอจะให้ขอโทษทีแล้วก็คำพูดของคุณนะคะก็จะมีโชคลาภด้วยโดยเฉพาะกับคนที่อายุน้อยผิวขาวการเซ็นเอกสารสัญญาจะประสบความสำเร็จดีคนโสดก็มีโอกาสที่จะเจอคนที่ถูกใจหรือเพศตรงข้ามให้โชคนะคะเพราะฉะนั้น 1. แต่งตัวดีๆนะคะคำพูดเจรจาการทำงานอย่างเงี้ยให้โชคลาภได้พูดดีๆเพศตรงข้ามให้โชคด้วยนะแล้วก็หยิบจับอะไรเนี่ยก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเป็นเงินเป็นทองโชคลาภมาเต็มเลยยินดีด้วยกับคนที่ไพ่ใบได้ไพ่ใบที่3ไปนะคะเพราะฉะนั้นฮวงจุ้ยสำหรับไพ่ใบนี้ให้แก้เรื่องอะไรดีหรือทำอะไรให้ดีขึ้นก็คือห้องครัวห้องน้ำแล้วก็หลังบ้าน โทษทีห้องครัวห้องนอนแล้วก็หลังบ้านนะคะ3จุดเนี้ยให้ไป concentrate ให้ไปดูแลดีๆจัดให้มันสะอาดสะอ้านฮวงจุ้ยที่ดีการทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะเพื่อที่จะได้เสริมดวงรับโชคลาภแล้วก็ให้สวดมนต์คาถา เมตตามหานิยมของหลวงพ่อจรัญวัดอัมพวันนะคะเดี๋ยวพี่ลง detail ให้ใน detail ใน description เหมือนกันเพื่อที่ทุกคนจะได้เอาไปสวดมนต์เนาะสั้นๆแต่อยากให้สวดทุกวันสวดบ่อยๆนะคะเพื่อจะเรียกโชคลาภขอให้โชคดีค่ะ มาถึงไพ่ใบที่4กันค่ะทีมใบที่4ยกมือขึ้นใบที่4นะคะสีไพ่สดใสนั่นคือน่าจะประสบความสำเร็จใช่ไหมแล้วก็มีเส้นที่เนินพฤหัสและมีดอก ลูกศรที่เนินจันทร์แปลว่าอะไรบ้างแปลว่า โชคลาภของคุณมาจากการที่ผู้ใหญ่สนับสนุนนะคะโดยที่ผู้ใหญ่เนี่ยเมตตาเอ็นดูมีอะไรเขาก็ให้ความช่วยเหลือเราดีเราไปร้องขอความช่วยเหลือจากท่านได้นะคะหรือกำลังจะมีคนมาหากำลังจะมีคนนำโชคมาให้อันนี้ก็ได้เช่นกันเพราะฉะนั้นถ้ามีปัญหาอะไรเนี่ยให้ อยากได้การติดต่อช่วยเหลือเนี่ยให้ไปหาคนที่อายุมากกว่านะคะแล้วก็เป็นเรื่องในเรื่องของความสำเร็จ แบบปากต่อปากมีคนช่วยเหลือไปช่วยโฆษณาให้ว่าคนนี้ดีนะงานของเราดีเขาก็จะพูดพูดพูดไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยเป็นการโฆษณา marketing โดยที่เราไม่เสียเงินแล้วก็ได้เครดิตด้วยนะคะเพราะฉะนั้นคน ใครที่ใบ้ไพ่ใบนี้จะต้องเป็นคนที่ซื่อสัตย์มีน้ำใจช่วยเหลือเผื่อแผ่คนอื่นด้วยนะในการสวดมนต์ดาแนะนำว่าให้สวดมนต์พระคาถาเรียกทรัพย์ของหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะคะเหมือนกันเช่นเคยเดี๋ยวใส่ detail ไว้ใน description จะได้ไปสวดกันเนาะเพราะฉะนั้นคนไทยใบใบนี้ค่ะ 1. เข้าหาผู้ใหญ่นะจ๊ะทำบุญบ้างแล้วก็ในเรื่องของห้องพระต้องไปเก็บห้องพระให้เรียบร้อยให้สะอาดนะไปสถานที่ที่ มีตราครุฑก็คือสถานที่ราชการใครกำลังมองหาว่าจะขายแถวของแถวไหนดีก็ ไปที่สถานที่เป็นที่ราชการก็ดีหรือบูชาครุฑมาบูชาก็ได้นะคะโชคดีเช่นกันนะคะใบที่4เฮงๆปังๆกันทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ